Daredevil Born Again พร้อมปลุกตำนาน Matt Murdock ปะทะ Wilson Fisk Matt Murdock และ Wilson Fisk กลับมาประจันหน้ากันอีกครั้งในซีรีส์เรื่องใหม่ล่าสุดจาก Marvel Television Daredevil Born Again ที่มีกำหนดสตรีมบน Disney บวก Hotstar ในวันที่ ห้า มีนาคมนี้ทั้งซับไทยและพากย์ไทยเตรียมตัวให้พร้อมด้วย การรับชมตัวอย่างสุดเข้มข้นพร้อมดาวน์โหลดภาพโปรโมทได้แล้ววันนี้ แล้วอย่าลืมแชร์ความตื่นเต้นให้คนรอบตัวได้มาร่วมสนุกด้วยกัน Daredevil Born Again Matt Murdock ทนายตาบอดผู้มีประสาทสัมผัสอันเฉียบคม ยังคงลุยต่อสู้เพื่อความยุติธรรมในสำนักงานกฎหมายวุ่นๆของเขาในขณะที่อดีตเจ้าพ่อมาเฟีย Wilson Fisk รับบทโดยวินเซนต์ ดิโอโนฟริโอ กำลังมุ่งหน้าผลักดันสู่เป้าหมายทางการเมืองของเขาในนครนิวยอร์ก แต่เนื่องด้วยอดีตที่ไม่ลงรอยของพวกเขาทั้งคู่ ทำให้ทั้งสองต้องพบกับเส้นทางที่ต้องปะทะกันอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ซีรีส์เรื่องนี้ยังได้นักแสดงมากฝีมือมาร่วมสร้างความประทับใจ อาทิ มาการิต้า เลวิเอบา เดโบราแอนวู เอลเดน เฮนสัน วิลสัน เบเทล ซาบรินา เกวารา นิกกี้ เอ็ม เจม เจนเนีย วอลตัน อาร์ตี้ฟรูชาน คลาร์ก จอห์นสัน ไมเคิล แกนโดฟินี รวมถึงไอเล็กซูเรอร์ และจอห์นเบิร์นเทา โดยมีดาริโอ สกาดาปาเน่เป็น showrunner กำกับตอนต่างๆ โดยจัสติน เบนสัน และอารอน มูเฮด ไมเคิล เคสตา เจฟฟรีย์ นาแมนอฟ และเดวิด บอย พร้อมทีมผู้อำนวยการสร้างนำโดย เควิน เฟช หลุยส์ ดีเอสโพซิโต แบรด วินเดอร์บาว ซาน่า อามานัต คริส แกรี ดาริโอ สกาดาปาเน่ แมตต์ คอมแมน และคริส ออส รวมถึงจัสติน เบนสัน และอารอน มูเฮด Daredevil Born Again เป็นซีรีส์ทางโทรทัศน์ของอเมริกาที่จะออกฉายเร็วๆนี้ สร้างสรรค์โดยดาริโอ สกาดาปาเน่และแมตต์ คอมแมน คริส ออส สำหรับบริการสตรีมมิ่งดิสนีย์บวกโดยอิงจากมาเวลคอมิกที่มีตัวละคร Daredevil เป็นตัวละครหลัก ซีรีส์นี้ตั้งใจให้เป็นซีรีส์ทางโทรทัศน์ลำดับที่ สิบสาม ในจักรวาลภาพยนตร์มาเวล เอ็ม ซี ยู ที่ผลิตโดย Marvel Studios ผ่านค่าย Marvel Television โดยมีความต่อเนื่องร่วมกับภาพยนตร์ในแฟรนไชส์ Born Again เป็นการฟื้นคืนชีพและดำเนินเรื่องต่อจาก Daredevil สองพันสิบห้าถึงสองพันสิบแปด ซึ่งเป็นซีรีส์ก่อนหน้านี้ที่ผลิตโดยบริษัทผลิต Marvel Television ก่อนหน้านี้และเผยแพร่ครั้งแรกบน Netflix สกาดาปาเน่ทำหน้าที่เป็นผู้จัดรายการโดยมีจัสติน เบนสัน และอารอน มูเฮดเป็นผู้กำกับหลัก Marvel Studios ตัดสินใจปรับปรุงซีรีส์ใหม่ในช่วงปลายเดือนกันยายน สองพันยี่สิบสาม และปล่อยตัวคอแมน ออสและผู้กำกับชุดแรกแม้ว่าไมเคิล เคสตา เจฟฟรีย์ นาชแมนอฟ และเดวิด บอยจะยังได้รับเครดิตสำหรับตอนที่พวกเขากำกับอยู่ก็ตามสกาดาปาเน่ เบนสัน และมูเฮดได้รับการว่าจ้างในเดือนถัดมา และแนวทางก็เปลี่ยนไปเป็นซีรีส์และเชื่อมโยงกับซีรีส์ของ Netflix โดยตรงมากขึ้นการถ่ายทำซีซั่นแรกจำนวน เก้า ตอนเริ่มขึ้นใหม่ในเดือนมกราคม สองพันยี่สิบสี่ และจบลงในเดือนเมษายนซีซั่นที่ สอง ได้รับการยืนยันในเดือนสิงหาคมของปีนั้น โดยการถ่ายทำมีกำหนดจะเริ่มขึ้นในเดือนมีนาคม สองพันยี่สิบห้า